โตไวจริงๆต้นนาคราชต้นนาคราชนี่ โอ้สบายสบายนะมีสวนอย่างเงี้ย ทำไปเรื่อยๆต้นละ100
ต้นเท่าไหร่กัน
200แล้วแต่
นี่ต้นอะไร
ต้นนางคุ้ม
อะไรนะ
นางคุ้มนางคุ้ม
นางคุ้มใช่ไหม
มีรวยไม่เลิกก็มีนี่
ไหนเป็นยังไงกัน
นี่รวยไม่เลิกนี่
รวยไม่เลิกเอ้าหนีไปอยู่บ้านใครเราก็ไม่ต้องทำงานเลยดิ
เขาว่าไม้มงคล
เอาไปไว้ปุ๊บรวยเลย
ใช่ <laughs> ต้องทำ
อ๋ อต้องทำงานด้วย โอ้มันเยอะจริงๆเนาะ
รวยไม่เลิกแล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เศรษฐี เศรษฐีเรือนนอก
เศรษฐีเลื่อนนอกอ๋อ
เรือนในขาวอยู่ตรงกลางอันนี้ขาวอยู่ริม
อ๋อ ขอบใช่ไหม
ขอบขาว
โอ้มันเยอะจริงๆเนาะเฮ้ยมะขามแล้วนะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่มะขาม
อะไรอ่ะ
มีมะขามต้นนึง
เนี่ย
อันนี้มะขามนี่มะขาม
เขาขายหรือยังไง
ขาย
วันนี้นะ โอ้แล้วเรามารีวิววันนี้ขายต้นไม้หรือยังไงเนี่ย
นี่เราจะขายต้นไม้กันวันนี้
ขายต้นไม้อย่างเดียวเลยอันนี้ใบเงินใบทอง
<laughs> มาดู ใช่
ใบเงินใบทองใบนาคเอาไว้งานแต่งใช่ไหม
ใช่ งาน
โอ้มันเยอะ
ขึ้นวันวงวันใหม่อะไรก็ได้
ที่จริงต้นอะไร
โอ้โหนี่ต้นแจงอะดิ
เนี่ยนะ
ไม้เก่าไม้แก่เลย
โอ้โหมันดูเป็นแบบมันขลังเนาะมันเหมือนมีมนต์ขลังเนาะ
ใช่ทำพุ่มไปสวยนะตัดเนี่ยกิ่งต่ำๆเนี่ยตัด
อ๋อ
ลมเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งโอ้โห
เฮ้ยแต่วันนี้เขาให้เรามารีวิวบ้านพร้อมที่ตรงนี้เลย
แต่แถวนี้นะ
นะ
อ้าวมีไง
เนี่ย
ผมมัวแต่เพลินมัวแต่เพลินกับต้นไม้เนี่ยชอบไง
ให้รีวิวขายให้เขา เอารีวิวขายเขาก่อน
เอาสิเอาไป
เดี๋ยวผมไปเป็นตากล้องก่อน
<laughs> เอาได้
เอาได้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหมัวแต่เพลินกับต้นไม้เขาปลูกไว้เยอะไง
เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอา
มันเป็นที่อะไรเขาเรียกอะไรนะ เกษตรแบบพอเพียง
เพียงพอ
และก็เพียงพอ
อ๋อโอ้ยอีกนี่มากอดต้นนี้หน่อยดิ
โอ้โหก่อนไม่มิด
เขาเรียกว่าอะไรโอบ
<laughs> โอบ มะขามไหมเนี่ย
อย่างนี้กี่คนโอบ
หนึ่งเอาสองคนครึ่ง
สองคนครึ่งโอบอีกครึ่งหนึ่งคือใคร สามคนโอบแล้วกันอ๋อ
มัน สามคนโอบมัน ไม่ถึง
นี่เอาเข้าเรื่องเข้าราวเลย
ทำไมอ่ะ
จะพามาดูบ้านหลังนี้
โอ้ บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวสีเขียวสดใส วันนั้นไอ้กำนันโอ้มาแล้วใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะเขียวเขียวอะไรนะ
มาแล้ว
เขียวเหนียวซับอะไรมันพูดอยู่ เขียวเหนียวซับ
นั่นแหละเขียวแนวซับ
คือขายบ้านหลังนี้ด้วย
แต่ ขายหมดแหละ
ทั้งบ้านทั้งที่ดินได้ต้นไม้ไหมเนี่ย
ต้นไม้ในบางอย่างเขาอาจจะเอาไป
อ๋อมันที่เท่าไหร่กันล่ะ
คือแบบต้นที่เขา เนื้อที่3 ไร่ก็
เฮ้ยจริงมันมองไม่เห็นใบมะขามบัง
โอ้ก็แหบแหวกมันออกไปดิ
อ๋อ ก็หลบกล้องใช่ไหมโอ้ยตกใจมาเลยใบมะขามบัง3 ไร่เท่าไหร่นะ3 ไร่กว่า
ตอนนั้น
มันจะไปกินทำไมแล้ว
เปรี้ยว
มันไม่เข้าเรื่อง3 ไร่กว่าขายเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่นะ
7.29 ล้าน
2.79
เอ้าจำผิดอีกแล้ว 2.79 ล้าน
นั่นแหละ เอาซะมากมายเลย
ทวีคูณเลยพาเดินดูหน่อยใช่ไหม
ตอนนี้ดีกว่า
เดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนบอกจังหวัดอำเภอเอาอะไรนะอำเภอจังหวัดอะไรก่อน
มัน อยู่ที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนี่เอง
อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
ห่างจากดอนเจดีย์ประมาณ6 กิโลได้
ห่างจากดอนเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรห่างจากกรุงเทพกี่กิโล
ประมาณ 110
110 กิโล
บวกนิดๆ
ขับรถไปเดียวก็ถึง มีบ้านแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย
ใช่
นี่ให้ดูเพื่อนบ้าน
ทางเข้าจะเป็นอย่างเงี้ย
ข้อเสียหน่อยมันไกลไหมอย่างเงี้ย
เนี่ยทางเข้าเนี่ย ปื๊ดไปประมาณกิโลนึงเจอลาดยางเลยนะ
โค้งไปโค้งมาเนี่ย1 กิโล
มันออกไปนี่ก่อนแล้วก็ถึงโค้งไป
แต่ตรงนี้มันแคบนิดนึงแล้วออกไปก็กว้างขึ้น
ใช่
แล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงหน้าทางนั้นเข้าด้วย
พรึบพรับ
แต่ที่นี่จะไม่มีไฟฟ้านะต้องจุดตะเกียงเอา
แต่บ้าหรือไงล่ะเนี่ย
อ๋อมีด้วยเหรอ
เห็นไหม อินเทอร์เน็ตยังไม่เข้า
อินเทอร์เน็ตมีด้วยก็ไม่รู้แต่ไม่เห็นนะ
ยัง
แต่แน่ๆคือไฟฟ้ามี
ไฟฟ้ามีประปามา
เดี๋ยวทิศอึ่งพาเดินดูหน่อยที่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้เดินมาทางนี้ ตามมา
ไปจะไปทางไหนก็ไป
อันเนี้ยคือเขาปลูกไว้หารายได้พิเศษ
คือเขาเป็นคนชอบ
ชอบ
ชอบในเรื่องของ อะไรต้นไม้
ใช่แล้วเขายังทำที่นี่นะ อาจารย์นี่ก็ยังทำดินหมักชีวภาพ
เป็นอาจารย์สอนด้วย
ปุ๋ยหมัก สอน
สอนเหมือนว่าจริงๆแกไม่ใช่อาชีพเป็นครูหรอกเพียงแต่ว่าแกชอบในสายของการให้ความรู้คน
ฮะ แกชอบรู้สึกแกจะเป็นทหารไม่ใช่เหรอ
เป็นทหาร
เป็นทหารแล้วก็
เป็นจ่า
แล้วก็
ในนี้ที่หนึ่งเราไม่เข้าไปแล้วกันเพราะว่าเขามีพักอาศัยอยู่
ใช่
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
รู้สึกจะเป็น2ห้องนอน
2 ห้องนอน
1ห้องโถงใหญ่เลยนะแล้วก็ห้องครัวจะอยู่ท้ายๆนี่เดี๋ยวเราไปแอบดูห้องครัวกัน
หนึ่งใหญ่เลย ไปดูต้นไม้แปลงนี้3
<laughs> ห้องน้ำ
ไร่กว่าส่วนใหญ่จะเต็มพื้นที่ด้วยต้นไม้
ทำได้กว่า ใช่
ขอบเขตแปลงนี้อาจจะบอกไม่ชัดเจนนะมันก็คือเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมทั่วไปแหละ
ใช่
แต่มันจะอธิบายยากเพราะว่ามันมีต้นไม้
มันจะ มันบังไงเราชี้ไปมันก็จะบังต้นไม้อยู่
หน้ากว้างกี่เมตรถึง
หน้ากว้างถนนเนี่ยนะ โอ้ตรงนู้นเลยประมาณ
เอาง่ายๆเลยจากไอ้ต้นขี้เหล็กนั้นป่ะ
นี่เลยนี่เลย
เขาเรียกขี้เหล็กหลายคนไม่รู้จักไอ้ดอกเหลืองๆใช่ไหม ไม่ใช่อันล่างนะอันล่างมันอะไรนะทองอุไร
<laughs> ทางอะไร
ข้างบนไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือขี้เหล็ก
คือเหล็กคู่สะเดา
เนี่ยตรงมาเลยเนี่ยผ่านต้นอะไรต้นจิกเหรอ
ต้นแจง
ต้นแจง
ต้นมะขามไป
นู้นไปถึงตรงนู้นเลย
มาถึงต้นมะยมนู่นน่ะ
ต้นมะยมตรงนู้นน่ะ
นั่นน่ะ
นั่นคือหน้ากว้าง ประมาณสัก60ได้ไหม
60 70ได้60กว่าๆเนี่ย
60 กว่าเมตร อินทผลัมมีขาย50 บาทนะครับ
50เป็นต้นเล็กอยู่
สนใจก็ติดต่อที่อื่นได้เลย
เดี๋ยวผมจะมาบวกเอา
ที่อื่นก็จะขาย80 บาท
80หรือ100นึงก็ได้ <laughs>
<laughs> หากินต้นทางเลยนะ
นี่ไงห้องเอาไปมาดูก็ดูกัน ผ่านมาเจอมะยมอีกแล้ว
โอ้เขาจะมีอะไรที่มัน
คือ
ต้นไม้เยอะ
เต็มพื้นที่อ่ะ
โอ้ทำมีความสุขอย่างนี้แล้วขายทำไมอ่ะ
เอาเขา หนึ่งเลย เขาจะเอาเงินใช้หนี้แล้วก็จะ ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
คือง่ายๆเลยพอขายเพราะว่าหนึ่งต้องการใช้เงินเอาเงินไปทำอย่างอื่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้แล้วเขาย้าย
ใช่เพราะลูกเขาได้ราชการที่แถวโคราช
เลยย้ายแค่นั้นเอง พูดง่ายว่าเอาเงินไปซื้อที่อื่นต่อไปอยู่กับลูกจะพูดอย่างประมาณนั้นแล้วกัน
เขาว่าจะซื้อแค่ไร่เดียวนะไปซื้อไร่เดียวแล้วก็เหลือเงินไว้ทำทุนอีกหน่อยหนึ่ง
อย่างอื่น 2.77 นี้ต่อได้เยอะไหม
2.79
2.79 ต่อได้เยอะไหม
เอาลองมาดูกันก่อนดีกว่า
ลองมาดูก่อนต่อเหลือสัก 2.05 ได้ไหม
โอ้โห <laughs> อันนี้ไม่พอจะใช้หนี้เลย
คือไม่พอใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูเอาละกัน
เออ ใช่
อันนี้อะไร
มะเงก
มะเงก
มะกอก
มะกอกเขกหัวเงี้ยเหรอ
<laughs> มะกอก
อ๋อ
เขาเรียกมะกอกฝรั่งอันเนี้ย
อันนี้มะกอกบกหรือมะกอกน้ำ
มะกอกฝรั่ง
มะกอกฝรั่ง
กินดิบได้
อ๋อแต่มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวนิดๆโอ้โหแจ๋วเลย
นะที่จิ้มพริกเกลือเนาะ โอ้โห เนี่ยมันก็จะตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมถึง
คือ นี่ตรงไปเรื่อยๆข้างหลัง
เหมือนเป็นสวนป่า มีบ้านผมอยู่ในสวนนะอะ
ดู โครงการพันล้านไปไง
พันล้านเลยเหรอพวกไอ้มะละใช่ไหมเอามุกนี้มาเล่นใช่ไหม
<laughs> ใช่
พวกมาลงมาละไอ้พวกนี้นี่มะละขี้เป็ดใช่ไหม
ขี้นก
ขี้นกใช่ไหมอ้าวแล้วผมไปเอามาจากไหนอีกล่ะ
ไปเห็นเขาเลี้ยงเป็ดเมื่อกี้ไปว่าขี้เป็ดเลยเฮีย
อ๋อ เนี่ยเขาจะมีอะไรเต็มไปหมดเลยที่เนาะ
ใช่
เดินไปนี่แทบแบบโอ้เยอะแยะเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็ ดอกไม้นี่ไงเนี่ยดอกไม้
เรียกไม่ถูกบางทีมันเป็นสมุนไพรด้วยเนี่ย
ใช่
ไม้ประดับด้วยไม้โชว์ด้วย
โอ้โหเยอะแยะมาในเนี้ยดูทั้งข่าทั้งอะไรนะกระชาย
ข่ากระชายไอ้อะไรนะถั่วพู
นี่ต้นหอม
โอ้เยอะแยะเลย
กระเทียม
ที่ถึงนั่งยางไหม
ไม่เอาอะ
ร้อนใช่ไหมเห็นยางมันเยอะดีนึกว่าชอบนั่งยาง
ไม่ใช่โดนนั่งยางอย่างนั้น
<laughs>
นี่ถั่วพลู
อ่า ถั่วพูเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีดอกหายาก คนส่วนใหญ่ตอนนี้ซื้อกิน
นี่ อันนี้ดอกอะไรนะเนี่ย
อัญชันเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยต้มกินอร่อยเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกอ่ะ
เอ๊ะลืมชื่อเดี๋ยวต้องหาในเน็ตกันในหาแน่ๆ
ที่มีแมลงต่อเนี่ยตัวต่อเห็นไหมใช่ไหมผึ้งหรืออะไร
นั่นไงเอาเรื่องมานะเนี่ย
เดี๋ยวมันต่อยเอามันต่อยเอามันธรรมดามันไม่กินเกสรใช่ไหม
แต่เรา ไม่ทำเขาเขาไม่ทำเรา
บ้านก็คือเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาสัก 60% 70%
ประมาณนั้น ก็ต้องมารีโนเวทใหม่หรือ
ก็มาทา สีเอา
ใครจะชอบแบบนี้ก็ได้เลย
อันนี้อะไรเนี่ยผักสวนครัว
หรือว่ากินได้
กินรั้วได้อ๋อที่เขาเอาหินกินอิฐหินปูนทรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นั่นแหละ คือปีนึงไม่ได้ทำอะไรแล้ว
รั้วกินได้ พอไปถึงไป ผ่านเรื่องนี้
อันนี้กะเพราควายเขาเรียกกะเพราควาย
เพราะอะไรควายกิน
นี่ ไม่ใช่มันใบมันใหญ่ใช่ไหม
เป็นยังไง
แต่เขาเรียกว่า ยี่หร่า
อ๋อมันมีหลากหลายชื่อ
แกงใส่
อันนี้ใช่กระท้อนไหม
อันนี้ไม่ใช่กระท้อนน่าจะเป็นต้น อะไรนะ โกโก้หรืออะไรเนี่ยไม่ใช่
อ๋อไอ้โคโค่อะไรนะ
ไม่ใช่อาโกโก้อย่างนี้
ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เรียกไม่ถูกไปเถอะ
<laughs> ไอ้วันนั้นเจ้าโอ้มันบอกอยู่
มอคโคน่าอะไรนะ
อะไร นั่นเนี่ย
ใช่ไหมปล่อยมันเถอะบางทีเราไม่รู้เราก็ไม่กล้าพูดนะ
<laughs>
เดี๋ยว
ชื่อภาษาปากีสพูดไม่ค่อยถูก
ปล่อยมันไปเถอะบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆในนี้ก็มีมะนาว
โอ้โห
โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ
แล้วก็นี่อะไรนะ นี่เนี่ย
นั่นแหละไม่ยะนางใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกออกสีส้มๆโบราณสุกอะ
ข้าวฟัก
ฟักข้าวอะไรนะ
ข้าวฟักอะไรนั่นแหละ
นั่นแหละ
จริงๆเราก็ไม่ได้เก่งสักทุกเรื่องนะ
ไม่ได้เก่ง
เราอาศัยมั่วกันไปเรื่อยๆ
มะนาวไอ้แก้วมังกร
มีแก้วมังกรด้วย ต้นไม้ยืนต้นหรือต้นไม้ใหญ่ๆมีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ะปลาดูนี่ไง
อ๋อมีประดู่ด้วยประดู่นี่อยู่ในที่เราไหม
ปลาดู อ่ะในที่ดิ มันจะผ่านมานี่เลยเนี่ย
เฮ้ย ที่หนึ่งผมไม่รีวิวเรื่องที่ต่อได้ไหมผมรีวิวเรื่องไก่ได้ไหม
เอาไก่เลี้ยว
เออ
เอาเรื่องต้นไม้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่เอาอ๋อไม่เอาไก่เหรอ
นี่มันมานี่เลยนะนี่ที่เป็น
ไหนเขาเขียนไปไง
นี่เลยนี่
ทำตัวเป็นคันเขตหน่อยดิ
นี่
ก็คือจากไอ้ต้นขี้เหล็กที่ผมพูดเมื่อกี้
อ่า
ขี้เหล็กอยู่นู่นน่ะ
ใช่
แล้วก็ตรงดิ่งมาเลย
มาเลยนี่
จะมีเฉียวๆบอยอยู่หน่อยนึง
ใช่
คือก็แปลงพี่แปลงน้องไอ้แปลงนี้อธิบายยากข้อเสียคืออย่างที่บอกเป็นถนนหินคุก
ใช่ เป็นคุก
1 กิโลแต่อยากให้ท่านมาชมเอง
อ่า ใช่
เพราะมันอธิบายยากเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ
เออ
มันไม่เหมือนที่เปล่าๆ
ไก่นี่ไม่ให้นะ
ไม่ให้ใช่ไหมไม่แถมใช่ไหม
ไม่ให้ ไม่แถม
ไม่แถมออกมาเลยเดี๋ยวเขาหายแล้วซวยแสดงว่าเขาหวง
เป็น หวงดิ
แล้วต้นไม้พวกนี้เขาให้ไหม
พวกนี้ให้ดิ
ให้หมดเลย
ให้ดิ
คือสมมุติว่าซื้อที่ไป 3.7 เท่าไหร่79ใช่ไหม
อ่า
แล้วต้องมาคิดต้นละ50 บาทต่อไหม
<laughs>
คิดต่อไหม
ไม่คิดต่อ
ไม่มีแล้ว
เออ
จบตรงนั้นเลย
อ่า
ให้ได้หมดทุกอย่างเลย
หมดทุกอย่างบอกแล้วไก่ไม่ให้
ไก่ไม่ให้ไก่หวง อ่ะ ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นหน่อย
นี่ มาดูเขาทำปุ๋ยหมักเห็นไหม
ปุ๋ยหมักเป็นยังไง
นี่ไงแล้วนี่
เอ๊ะโลนั้นเห็นมันมีคนบอกว่าที่อื่นน่าจะเป็นปุ๋ยมันใช่อย่างนี้ไหม
นี่ ไม่ใช่อย่างนี้
คนละเรื่องกันนะ
นี่ปุ๋ยหมักเขาจะพวกเศษใบไม้
เนี่ยนะ อ๋อ
เนี่ยใบไผ่อย่างเงี้ย
เอามาหมักกันเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างจะไม่มีพวกเคมี
ใช่ ใช่เขา
พวกชีวภาพ
ใส่ต้นไม้สบาย
แล้วเข้าไปอีกลึกไหมเนี่ย
โอ้นู่นถึงต้นอะไรหนูสูงนู่น
ไกลตรงนู้นเลยนะ
อ่า
แล้วก็ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโอ้เยอะมากมาย
ใช่
เรียกไม่ถูกอะต้นจิปาถะแล้วกัน
อ่า โอ้โหเยอะแยะ
ต้นอื่นๆไม่รู้ดิ
มีเหรอ
แล้วต้นอื่นๆคือไม่รู้จักมันเยอะจัด
<laughs> อ่า
ที่ต้นอะไรใหญ่ๆนั่นน่ะ
เนี่ย นี่ก็จะน่าจะประดู่เหมือนกัน
ประดู่ใช่ไหม
อ่า
ประดู่นี่แพงนะ
แพง
มันเยอะจริงๆอะเนาะ
ใช่
งี้ถ้าเรามาปลูกบ้านเรามาอันไหนไม่ชอบแล้วก็เอาออกอันไหนชอบแล้วเก็บไว้
นี่กับสมุนไพรเนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ย
อะไร ฟ้าทลายโจร
นี่นะ
ที่เขาแก้โควิดป่ะ
นี่แหละ
โอ
ข้มนะมันขมนะ
เนี่ยนะ
อ่า
ทำไมถึงชื่อฟ้าทลายโจร
ไม่รู้ขนาดโจรมันยัง
มันยังกลัว
เรียบร้อยอ่ะ
อ๋อแต่ว่าต้นนี้นี่เก็บไว้ในโจรไม่เข้าบ้าน
ใช่
เข้ามานี่เสร็จหมดเลย โหยต้นเหลืองๆนี่อะไรเนี่ย
<laughs> เนี่ยเหรอ
ทองอุไรป่ะ
ทองอุไร
เอ๊ะเห็นบางทีคนบ้าๆเขาชอบมาทัดหูป่ะ
ไม่รู้เขา
คนดีๆเขาไม่ทำใช่ไหม
คนดีๆก็ไม่ทำเขาชอบมาทัดหูอย่างเงี้ย
เคยเห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย อย่างเงี้ย
เนี่ย
ทำไปได้
อย่าไปทำอย่าไปทำพี่อย่างเงี้ยดูให้เป็นแบบอย่างก็อย่าไปทำไปเดินต่อกันไป
เออ บ้าบ้าบอ
ไปทำอย่างนี้เด็กเรียนแบบใช่ไหม
ใช่ เนี่ย ฟาร์มอ้น
ความอ้น
ใครเคยดูนะฟาร์มอ้น แต่เนี้ยเราคงไม่เข้าไปละ
พอละเดี๋ยวมันกัดเอา
เพราะมันจะ
อ้นนี่ก็คือคล้ายๆงูเห่า
<laughs> คล้ายๆหนูแต่ตัวมันใหญ่ตัวใหญ่อย่างนี้เลย
คล้ายๆหนูใช่ไหมอ๋อ
หนูผสมกับกระต่ายมั้ง
ตัวใหญ่ อันนี้กบใช่ไหม
มีกบ
เนี่ย
นี่
เราถึงบอกว่าเราไม่ค่อยอยากอธิบายพื้นที่เพราะมันจะงงมันเต็มไปหมดเลย
นี่ นี่ โอ้โหเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวที่เอาตีนหลบไปกัน
มือ
ออมือใช่ไหม นี่ มันชื่ออะไรกันบ้าง
ผมมันจำชื่อยากเลย
มันหน้ามันเหมือนมันหมดกันนะ เข้าไปทำไม
<laughs> กบนี่ก็ไว้เลี้ยงทำเป็นพ่อพันธุ์มั่งเอาไป
อ๋อ
ขายแต่ทองคำกับพงกับข้าวก็ได้
แต่แล้วแต่เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆโอ้เยอะเหมือนกันนะ
อันนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์เลยตัวใหญ่โอ้โหตัวนี้ตัวให้ญ่
โอ เดี๋ยวมันกัดเอาทิ้ง
คงจะไม่เปิดอะไรเดี๋ยวเขาโดดออก
เดี๋ยวก็โดดออกสวยโอ้ตัวหนึ่งใหญ่กว่า
เป็นครึ่งโลได้มั้งตัวนึงนะได้
วิถีชีวิตแบบบ้านๆโอ้มีไก่เยอะเลยนี่
เลี้ยงไก่
นี่ยังไม่สุดเขตอีกใช่ไหม
เขาเรียก ยังนะนู่นนะนู่นแนวต้นกล้วยนู่น
โอ้โหไอ้ต้นใหญ่ๆนี่อยู่ไหมอยู่ที่เราไหม
นี่ที่เราดิ
อยู่ในที่มอลหมดเลย
อันนี้สะเดาดำอะไรสะเดาแดงอะไรอ่ะ
เราแดงเราแดง
ฝรั่งได้ผลผลิตแล้วไหม
ใบมันจะแดงๆฝรั่งมะพร้าวโอ้มันเยอะมากเลยนะ
โอ้เยอะ เนี่ย
ไปทางไหนมันก็มีแต่ต้นไม้
ใช่ เนี่ยตะไคร้หอมวะไลยุง
อ๋อความรู้ใหม่เนี่ย
เนี่ย เขาไป
อย่างนี้เราไม่อาบน้ำนี่เราเอาตะไคร้หอมเนี่ยมาทาตัวมันหอมไหม
เวลา ถูตัวโอ้โหอย่าไปทำอย่างนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะใบมันจะบาดเอาดิ
เนี่ยนะต้นมันจะใหญ่ใบใหญ่ๆอยู่
ใช่อันนี้เวลานั้นเขาจะ เก็บแล้วไปก่อไฟไล่ยุงอ่ะ
อ๋อให้มันแห้งก่อนใช่ไหม
ควันมันจะ ให้มันแห้งหน่อย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่
นี่ยังไม่สุดเขตเลย
อย่างนู่นไปนู่น
โอ้ นู่นเนี่ยเนาะที่อื่นนะ
ข้างหลัง พอสุดปุ๊บจะเป็นนา
ไปนู่นเลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยมันดูเจ้าของเขาก็เป็นเยียกรด้วยไงก็เลยไม่ค่อยได้มาตัดมาแต่ง
อ๋อ มันอันนี้คือวิถีชีวิตที่เรามารีวิวแบบบ้านๆเลย
อ่ะบ้าน
ที่เหมือนผมเห็นบวบอะไรใช่บวบไหม
ๆบวบดิ
เห็นไปดูดิ
เขาเรียกบวบหอม
ทำไมอ่ะ
มันจะไม่เหมือนบวบเหลี่ยมบ้านเรา
มันต่างกันยังไงอ่ะ
นี่แหละอร่อย
มันกลมๆนะ
กลมๆยาวๆ
คล้ายๆเหมือนมะระคล้ายๆเหมือนอะไรเหมือนกัน
บวบหอมนี่บวบหอม
โอ้โห
ลูกนึงเนี่ยผัด
ครึ่งเมตรเลยเนี่ยความยาวเนี่ย
<laughs> ได้ <laughs> เลยศอกเลย
โอ้โหมีเจ้าของยังจองยัง
เห็นป่ะ จองแล้ว
เขียนไว้ยังเหรอ
เขาเขียนทิศอึ่งจอง
ที่อื่นจองแล้วอ่ะไปทิ้งไปเลยไม่ได้แล้วไม่ได้ละ
<laughs> อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์
ให้มันแก่แห้งก่อนใช่ไหม
แก่แล้ว เริ่มแก่ถ้าแก่มากๆมันจะดำอย่างงู้นเลย
อ๋อ อู้เยอะเหมือนกันเนาะ
โอ้โห
โหนี่อึ่งอันนั้นเกือบเมตรอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เลย
สูงก็เด็กออกมาใหม่อะ
เนี่ย
เนี่ย ยะที่ตรงแขนเนี่ยโอ้โหแขนกว่าที่อึ่งเลยเกือบ2 แขน2 ศอก
ศอกครึ่งอ่ะโอ้โห
ผมก็เกือบเมตรอะนะ
น่าได้
โอ้โหมันเยอะจริงๆไอ้ต้นนู้นอยู่ในที่เราด้วยไหมที่อึ่งไอ้ต้นใหญ่ๆอะ
ต้นใหญ่อยู่ครับต้นประดู่นั่นอยู่เลยนะ
อยู่หมดเลย
อยู่เลาะไปเลย
ป้าดูนี่มันมีเยอะกว่านี้นะไอ้กลุ่มนู้นด้วยใช่ไหม
มันมีต้นเล็กต้นน้อยดูนะ
โอ้ยเยอะจริงๆ
แล้วก็อะไรนะ มอนเบอรี่
เรียกไม่ถูก
มะม่วง
ก็ลองดูใครที่ชอบวิถีชีวิตแบบนี้จะมาอยู่แล้วเนี่ยจะมาแบบอยู่บ้านมารีโนเวททาสีแล้วก็ต้นไม้เขามีอยู่แล้วก็มาต่อยอด
ใช่
ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์
ระบบน้ำให้ก็ทำไหมเห็นไหม
มาต่อยอดเอา ชมไก่หน่อยได้ไหมแล้วก็จะไปละ
ได้ มาดูไก่กันดีกว่า
เราถึงบอกว่าอุ๊ย ทึงมะละกอ
<laughs> ดู
ทำไมต้นนี้เดียวมัน
คือก็ใช้น้ำหมักแบบไอ้
โอ้
ดินหมักแบบชีวภาพอะไม่ต้องใช้สารเคมีอะ
ต้นต่ำกว่าเอวที่อื่นออกลูกแล้วอะ
ใช่แล้ว
เอาไปทำส้มตำได้หลายครกเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โห
หกนะหก
หกลูก
หก
หกมา
ออกมาสิ
แล้วต้องเป็นหกล่างด้วยนะ
อ่า
หกเพราะมันตำตัวมันเตี้ยใช่ไหมหกมาแน่นอน
ใช่ อ่า
อันนี้กำลังจะบอกอะไรป่ะ
เฮ้ยก็ในเนี้ย
เฮ้ยที่หมาชี
ไม่เคยเห็นหรือไงล่ะ
ไม่เคยบางคนก็ไม่เคยเห็นแล้ว
อ๋อ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วห้องน้องห้องน้ำไม่เข้าเอ๊ะเดี๋ยวจะ
แล้วทำไมมันฉี่เสร็จเนี่ยอันนี้อย่าหาว่าเราหยาบคายนะ
อ่า
มันต้องเอาขาหลังเนี่ยตะกุยอะ
เอามันก็คือกลบแบบคล้ายๆกลบไง
สัมภาษณ์ให้หน่อยได้ไหม ว่าเมื่อกี้ฉี่แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้น
ทำไมทำอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสัตว์เลยเนี่ย
อ๋อ มันพูดได้มันคงส่วนนะเรื่องของกู
สารคดีสัตว์โลกแล้วเนี่ย
อ๋อวันนี้มาบุกป่าบุกสวน
โอ้โหไก่ทั้งไก่ทั้งเป็ดเทศ
ไก่กับเป็ดเทศที่มันอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ไอ้ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ฮะ เห็นไหมไก่เขาเรียก
เวลาเขาซื้อนี่
ไก่พันเนื้อ
มีคนซื้อไปเขาเอากลับไหม สรรพสัตว์เนี่ย
คุยกัน
เป็นเคส
คุยกัน
ที่วันนั้นของเขามีเป็ดอยู่ 2-3 ตัวที่มารีวิวแล้วมันทำไมเหลือแค่นั้น
นู่นมันอยู่นู่นมันออกไข่นู่นในรูนู่นนู่นในโพรงนู่นแน่นอนเนี่ย
อ๋อมันเข้าไปใน ท่อคอนกรีตไปออกไข่นี่ผมคิดไปก่อนเลยนะว่าที่อื่นมารีวิววันนั้นมันหายไปไหน
ไม่ใช่ตัวกินไก่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
อัน นี้ก็
กระกง
มันก็มีไก่อยู่ในนี้นะ
เขาเลี้ยงเยอะ เลี้ยงจนไม่รู้อะไรนักหนาเลยนะ
ไก่ไข่แน่ๆเลยนะนอนอยู่นะ
อ๋อ เล้ามัน
เขาจะ
เล้าฟัก
ขยายพันธุ์ น่าจะเป็นไก่สายพันธุ์ดีของเขาอะ
อันนี้อะไรมะกรูดเหรอ
นี่ไง นี่เป็ดเทศอยู่นี่
มีมะกรูด
มะกรูด อันนี้ใครรู้จักไหมเนี่ย
อะไร
<laughs> ก็ท่อธรรมดานี่เนี่ย
อ้าวผมก็อุตส่าห์มาส่องโอ้ที่ยังดูรังนกนี่ใจดูนี่แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์
ใช่โอ้โหติดติดติดกันเลยนะ
นก เป็นทาวน์เฮาส์เลยอะ แสดงว่ามันไม่มีภัยพอไม่มีภัยเสร็จมันถึงมาสร้างอย่างนี้ได้ ไม่งั้นถ้ามันมีอันตรายมันก็คงไม่สร้าง
ใช่
ไหนเป็ด
นี่อ่ะเยอะแยะ เห็นไหม
เอ้า แล้วไอ้ตัวสีทองทองนั้นมันอะไรอ่ะ
ขาไก่เนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันได้อะ
ไม่ใช่เป็ดสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อมันอยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนกันได้คุยกันรู้เรื่อง
รู้เรื่องมัน ก็มีอะไรก็แบ่งกันกินไง
อยู่อันนี้พออันนี้เหงาปุ๊บบ้านนี้เหงา
ย้ายไปห้องนู้น
ย้ายไปตรงนู้นก็ไปคุยกัน
คุยกัน
ไปนินทาตรงนู้น
ทำไมเหมือนคนเลยเว้ย
อ๋อ
<laughs> มันก็สัตว์มันก็อย่างนี้เนี่ยมันก็
<laughs> มันก็คุยกันแก้เหงา
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
เนี่ยในพื้นที่3ไร่กว่า 2.79 ล้านมันก็จะได้อย่างนี้ไปเลย
ใช่ อันนี้ก็ออกไปสู่สวนอีกเห็นไหม
โอ้มันเยอะมันเยอะ
ไผ่ร่มเย็น
ที่ลองทำมือชี้ที่มันถึงไหนบ้างนิ้วเดียวคงไม่พอแล้วล่ะ
โอ้โห
เนี่ยหมดนี่เลยอ่ะหมดเลยหมดเลยหมดเลยยันบ้าน
นี่ บ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ที่เนี่ยท่านจะ แทบจะไม่ต้องมาลงอะไรเลยนะ
ปัจจัยหลักๆที่เขาขายคือต้องการย้ายไปอยู่กับลูกเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สองแต่ก็ต้องการอ่ะเพราะว่าไม่งั้นไปอยู่แล้วไม่มีเงินไปสร้างใหม่จะไปอยู่ยังไง
ใช่ต้องการเนี่ย ใช่
ไปเราออกทางไหน
ออกทางเดิมไหมล่ะ
แล้วแต่นิสัย
ทางนี้เขา
นี่แล้วแต่นิสัยที่อื่นเลย
<laughs> ท่านก็นอนอยู่
ไป
<laughs> ป้าก็นอนอยู่
คือเขามีคุณยายอยู่คนนึง
อ่า
นะเขาก็คือนอนพักอยู่
ใช่
เราเดินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ยินเสียงที่อื่นเขาก็จะตื่น
เออ
เราก็เกรงใจ
ใช่ แต่ว่ามันเดิน
แปลงนี้นัดหมายล่วงหน้า1 วันเนาะ
เออเพราะว่าเราจะบอกทางเจ้าของเขาด้วยบางทีก็
เจอที่ไหนเจอแปลงนี้นัดเจอที่ไหน
เอาที่นี่เลยอนุสรณ์ดอนเจดีย์เลยก็ได้
เอาไม่เจอเซ็นทรัลเวสเกตเหรอ
เวทเกตนะมาท่านมาจากนั่นก่อนก็ได้
อ๋อถ้ามาจากนั่น
เออ
ถ้าเราไปเจอที่นั่นก็อีก100 กว่าโลกว่าจะมาเสียเวลาท่านด้วย
โอ้โหเป็นวันอ่ะเออ
ถ้าก่อนจะมาให้ที่อื่นพาไปดูนี่เราไปโรงพักก่อนได้ไหมให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่จะมาไปโรงพักก่อนไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
โอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกไม่จะดุร้ายขนาดนั้นมันจะเป็นโจรเออ
ไม่ต้องใช่ไหม อ๋อไม่ต้องกลัวเรา ไม่ใช่ว่าต้องไปลงบันทึกประจำวันเอารูปที่อื่นให้ตำรวจดู
เออ
ว่าจะมาดูที่ไอ้คนนี้
ลงประวัติลงทะเบียนด้วยโอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ถ้าฉันหายไปนี่ไอ้คนนี้แน่
เออ
ไม่ต้องขนาดนั้นเพราะที่อื่นไม่ทำ
ไม่เชื่อก็ลองถามพวกคุณพี่คุณน้าคุณอาที่เขามาจับจองกันหลายๆแปลงมาก่อน
คือถ้าเรามีประวัติเร็วๆร้ายๆเนี่ย
ช่องเราคงปิดไปนานแล้ว
สื่อออนไลน์เราอยู่ไม่ได้ <laughs> ทุกวันนี้เราอยู่ไม่ได้เพราะมีแต่คนแบบโอ้ไอ้ทิดอึงไอ้หลานรักไอ้ลูกรักหน้าตาดีหน้าตาจิ้มลิ้มอยากเจออยากถ่ายรูปคู่
เออ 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 นั่นนะ
แล้วเอามาเผาจังเลย
<laughs> เดี๋ยวผ่านยาง
อ๋อไม่ใช่เผาผู้ผิดเอาไปโชว์
เออเดี๋ยวผ่านยางเนี่ยจะนั่งยางกันอีกแล้ว
<laughs> ที่อื่นนี่มีคนถ่ายรูปขอรูปถ่ายรูปบ่อยด้วยไหม
บ่อยๆ
เขาไปทำอะไรส่วนใหญ่เสน่ห์ยาแฝกหรืออะไร
เขาก็ไปโชว์กับเพื่อนๆไงนี่
อ๋อมาแล้วนะมาเจอตัวจริง
เจ อ FC แล้ว เขาเรียกอะไรนะไอ
ฉันขยะได้ถ่ายรูปกับตัวขยะแขยงก่อนเธออีกเธอได้ถ่ายหรือยัง
เออ เออ
เขาก็ไปอวดกันอย่างนี้
ใช่ใกล้ยืนใกล้ไม่ได้มันคันยังไงไม่รู้เออ
เนี่ยเขาก็ไปคุยอวดกันฉันได้ถ่ายมาแล้วนะโอ้โหฉันต้องใช้แป้งโรยตัวทั้งวันเลย
เออ
มันไม่หายคัน
เออผื่นๆขึ้นโอ้โหคนนะไม่ใช่บุ้ง
เนี่ย อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
ไม่หรอกเขาทุกคนเขาเอ็นดู
บางคนนี่ยังไม่ได้ พาดูที่เลยถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนเลยเรื่องที่เป็นเรื่องรอง
อ่า เรื่องที่เรื่องรองคืออยากจะมาหาว่างั้นเถอะ
มาหาที่อื่นก่อนเป็นเรื่องหลักเลย
ใช่
มีกันไหมแบบว่าไปเจอหน้าปุ๊บเด็กฉันกลับแล้วไม่ว่าง
<laughs>
มาเห็นหน้าปุ๊บไม่ดูละที่เธอ
เออ
ไม่มีใช่ไหม
<laughs> เคยมีอยู่คันหนึ่ง
ทำไม
พาไปดูอย่างดีเลย ไม่ได้สนใจที่อะ อยากจะมาคุยด้วย
เสร็จแล้วคุยเสร็จซื้อไหม
ไม่ซื้ออยากจะมาคุยเฉยเอออยากมาเจอหน้า
แค่นั้น <laughs> วันหลังบอกที่อื่นตรงๆเลยขอมาคุยด้วย
โอ้ <laughs> เออเราจะได้ไม่ต้องมานัดต้องก็เออ
ไปเดินกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
ตุ่มเดี๋ยวนี้โอ่งหรือตุ่ม
ก็เรียกโอ่ง
โอ่งใช่ไหม
อ่า
มีลูกน้ำไหม กินได้ไหม
ไม่มีอะลูกน้ำไม่มีเอาไว้รดต้นไม้นี่ไง
ไม่มีใช่ไหม อ๋อบางทีก็มีต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วย
อืม สบายสบาย
ก็ออกไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วนี้เรามาทางเดิมใช่ไหม
ทางเดิมแล้ว เพราะเราเสียงดังเขาตื่นแล้ว
ไปกวนคุณป้าเขา
<laughs>
ที่เราไปส่งกันที่แบบในพุ่มไม้เลยได้ไหม
ได้
เนี่ยจะมีคุณยาย เนี่ย
อ่า หาเก็บพริกเก็บพริก <laughs> เก็บพริกก็ทำกับข้าวแล้ว <laughs> เออ
พริกเยอะเลย
ก็ดู
สวนช็อปเพลินเอ้า
แน่เป็นไง
อันนี้50ป่ะเขาเรียกอะไรนะคนละครึ่งป่ะ
ไม่ใช่
ออกเดียวๆ
ทำ เดียวๆเลย
ไม่ต้องหารไม่มีใครหาร
ทำอย่างกับห้างนะชอบเพลินนะ
<laughs>
คือมันมีหลากหลายชนิดไงต้นไม้ตัวเนี้ยเยอะมาก
เยอะมากเลย นี่บ้านอันนี้บ้านแทบเราไม่ได้คุยกันเลย เดี๋ยวเราไปส่งตรงนู้นนิดนึงที่อื่นอยากให้เห็นตัวทางเข้าบ้าน
ใช่นี่ไง
ไอ้ตรงนี้ก็คือยังเป็นที่เราอยู่ใช่ไหม
นี่ที่เราถึงต้นมะยมนี่
อ๋อ
เห็นรั้วไม้ไผ่ไหมเขาทำรั้วแบบสบายๆ
บ้าน
เออ
เนี่ย ก็เป็นแบบบ้านๆ
นี่เห็นไหมเป็นเพิงที่จอดรถจอดได้2 คันอย่างเงี้ย
บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมบ้านเศรษฐกิจพอเพียง
มีอยู่อย่างมีความสุขในขอบเขตมันอยู่ตรงไหนต้นมะยมใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแหละรั้วเนี่ย
แล้วก็เลาะเข้าไปข้างหลัง
ใช่
มันก็คือสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่เนี่ย
ก็คือสี่เหลี่ยมนู่
แต่เมื่อกี้
นอ้อมเลยแต่เราเดินยากเพราะว่า
โอ้โห ยากจริงนะ
ลำบากเพราะต้นไม้มันเยอะ
ใช่
ไปกลับเข้าสู่ต้นไม้กัน
<laughs> เป็นตัวอะไรผีขนุนเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ออกไปยังไหนก็เข้าไปตรงนั้น ก็ถ้าใครชอบแปลงนี้ให้บอกหน่อยว่าถ้ารู้จักต้นอะไรบ้าง
โอ้โห
พิมพ์มา
ขนาดที่ดึงมาเนี่ยยังจำไม่หมดนะ
อ้าวใครพิมพ์เยอะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแสดงว่ารู้จริงและเป็น
ใช่
FC ตัวจริงด้วย ที่มันต้องมาขามดีกว่าเมื่อกี้ไปต้นอะไรนะต้นนั้น มันดูไม่สมศักดิ์ศรี
นะ
ก็เดี๋ยวจะส่งท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ต้องหลบขนาดนั้นหลบก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนเหนื่อย
จักเมื่อยใช่ไหม
นั่งยองๆไปเลย เหนื่อย
หนังยางอีกแล้ว
นั่นแหละคือจุดประสงค์ บอกกอดต้นไม้แล้วก็บอกลาท่านผู้ชมกันเรารักธรรมชาติ
ใครที่ชอบใครที่รักธรรมชาติอย่าลืมแปลงนี้นะ3 ไร่กว่า 2.79 ล้านถนนคุดแดง อำเภออู่ทอง
ไม่ใช่อู่ทอง
สุเอ้ย ผมมาจาก
เดี๋ยวเอาหัวโขกต้นไม้สักนิดนึงไหมมันจะได้ซึมซับ
ดอนเจดี <laughs> เพิ่งจะมาจากอู่ทองเมื่อกี้นี้
ดอนเจดี
<laughs> ดอนเจดี
ดอนเจดีสุพรรณบุรี
พิมพ์มาใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาว่า
มีต้นอะไรบ้าง
มีต้นอะไรบ้าง หรือท่านชอบต้นอะไรเป็นพิเศษ
ก็พิมพ์มา
พิมพ์มา
แข่งกันใครพิมพ์เยอะสุดชนะ คำว่าชนะของเราคือว่าแปลว่ามาเอาข้อมูลของท่านมาเผยแพร่กัน
ใช
ไม่ได้แข่งแบบได้เงินได้ทองไม่มีที่อื่นมาแจก
่
5,000 เพราะที่อื่นก็ไม่มีไง
ใช่ตอนนี้ยังไม่เหลือแล้ว <laughs> วันนี้ไม่พกตังค์ด้วย
ก็ไม่มีก็เลยไม่ต้องรางวัลไม่มี จะกินข้าวเรายังต้องไป
ผ่านวัดมาเมื่อกี้นี้ไปบอกเจ้าอาวาสไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะกลับไป
เราต้อง รอเราด้วย
รอด้วย
นี่แหละคือทีมงานเรา
ใช่
ไปเถอะ
ต้นอะไร
เรายังไม่รู้กันเลย
ไป ก็ไม่รู้ไงถามท่านผู้ชมไง
ต้นอะไรเราจะได้มีความรู้ด้วย
ใช่ ท่านนี้ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามทุกท่านอย่าลืมกด กดกระดิ่งกด Subscribe
กดอะไรก็กดมาเถอะ
กดอะไรกดมา อย่าเอาข้างขวาส่งมาเด้อเต็มแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เต็มแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ถึงใบมะขามมันบังอีกแล้ว
<laughs> หลบมาทางนี้สิ
มันเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อเอาผมเองใช่ไหม ไปโชคดีโชคดี
โชคดีครับ
สวัสดีครับรักธรรมชาติ
อย่าไปทำด้วยอย่างเงี้ย บ้าๆเขาจะทำกัน
คนปกติเขาไม่ทำเอาที่ทำเหรอนะ
ดอกไม้เหลืองเนี่ยถู
เอาเหน็บตั้งแต่เมื่อไหร่อะนะ
เอ้า โอ้โห
เดี๋ยวเผลอไม่คนบ้าอีกไง
ตายแล้ว
เอาเนี่ยเมื่อกี้ถึงว่าคุยไม่รู้เรื่องเลย
แล้วหลอนยังไงไม่รู้
มาออกมาเอาไปจัดไม้เถอะเดี๋ยวลูกเทวดาเขาจะรู้สึกเสียความรู้สึก
โอ้
เทวดาบางทีเขาก็ไม่อยากใกล้ที่อื่นนะ
ต้นไม้ทุกที่ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่แต่ว่าเราจะทำดีหรือทำชั่วเท่านั้นเอง
อยู่ที่ตัวเรา
ตัวที่เรา ไม่พูดจาดีนะวันนี้เนาะ
แม่เอาบางคนเขาขอเอาวลีนี้ไปทำหนังสือได้ไหม
ยาวเป็น โหหนังสือหนาขนาดนี้ยังไม่จบนะ
ไม่จบยังมีวันหลังติดตามตอนต่อไปโปรดติดตามเราตอนต่อไป
ชีวิตที่ ครับ
วันนี้เราไปแล้ว
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงหลังรถว่างไหมล่ะ
<laughs> อย่าไปรอดิ1 2 3 5 6 7 8 9 10
กับเจ้าของไม่อยู่แล้วอะ ไป
10 ต้นก็เต็มแล้ว
ไอ้ที่แหว่งๆเนี่ยไอ้ที่แหว่งๆเนี่ยรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> มาทีนึง รีวิวคืองานรองที่เหลือเนี่ยเอารถเนี่ยมาจอดเทียบได้ใช่ไหม
แล้วดินก็ดีอีกเนี่ย
รออะไรเล่า ดิเดี๋ยวปิดกล้องก่อน
ดินกำนันซะด้วย
เดี๋ยวปิดกล้องแล้วเดี๋ยวช่วย
ไปดิ
ไปดิ
เอาคนมาช่วยด้วย
ไปแล้วสวัสดีครับ